ก่อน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 ขออนุญาตขอเวลาหน่อยนึง
นี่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 
เออ
อ่าตะกี้น่ะเว้านำกันกับทางบ่าวแสนเพิ่นบอกว่าอ่าบ่าวแสนเพิ่นกำลังดำเนินการเนาะในเรื่องผู้บงผู้บ้านไปแบบนี้หั้นนะ
อื
ก็คือได้ยินทางเจ้าบอกว่าเป็นจังได๋ทางในบุงในบ้านเพิ่นโทรมาหาทางเจ้าบ่
ม แม่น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 
เพิ่นว่าจังได
ก็เกี่ยวกับการนั่นย้ายที่อยู่นะแม่นย้ายที่อยู่แต่ว่า
ง่ายเนาะ
ทางอัน ทางนายบ้านสนุนเพิ่นก็ บ่รับแต่ทางนี้เขาก็อนุญาตว่าไปไสก็ได้นะ
ทางนี้คือโอเคเลย
เออโอเคแต่แต่ทางบ้านน่ะเขาบ่รับ
แล้วแต่ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่วงบรรยากาศสี่โมงสิเข้าห้าโมงแล้วเนาะทางบ่จิตเองกับทาง ทีมงาน อ่าว่าสิออกไป อ่าพุ่นละอ่าบนพักบนเช้าพุ่นแหละตอนนี้ยังอยู่ป่าอยู่ดงอยู่ ถ้าหากว่าอ่ามันค่ำเดี๋ยวทาง อ่าเฮาเองสิเมื่อยากเนาะ
แม่นแม่น
อ่ามีแต่ว่าเอาก่อนอื่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กราบทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคู่สู่คน มื้อนี้เนาะอ่าเดี๋ยวสิได้อ่าไปบอกทางอ้ายๆเพิ่นเนาะอ่าเป็นทางบ่าวหลาน้ำแน่ ยังบ่ได้เข้ากล้องเลยเนาะอ่าเดี๋ยวสิไปทักทายสบายดีก่อนกับทางทีมงานเนาะมาหากับทางน้องน้องอาเวยแม่นบ่บ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
เออ
โพด ไม่
ระวังเด้อเนาะ
ไม่อะไร โอ้
โอ้
เรียบร้อยไปได้ ยังหันใจอยู่
ยังไงอยู่
ยังหันใจอยู่บ่
ใจ
ฮะยังหันใจอยู่บ่ โอ้ย
เปิดประตูรถบ่ได้บ่
เฮ้ย โอ้ทุ
นี่นี่เนาะ อ่า
ได้
ตัวแห้งได้ขาดขาดอากาศแห้งเนาะ
ขาดออกซิเจนเลยติ
อืม
มีเจลลี่อยู่เนาะ
เอาเอาเนาะเอา มื้อนี้มา
เอาวันนะ
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
ให้กล้องให้ก่อนนะ
อ่าเดี๋ยวทางบัญชีเองก็เดี๋ยวทักทายสบายดีกับทางเขา
เอาเล่น ฮะแล้วก็นี่ตัวแดง
อันน่ะอ้ายเพิ่นก่อนเนาะก่อนสิได้ขอตัวเมื่อ
แม่น
เฮ้ยเอาล่ะ
ฮะ
โดยว่าสิได้ขอตัวเมื่อได้ทางนี้ก็ได้
<coughs> กลับป้าแล้ว
สิได้กลับป้าได้ไดเนาะอ่าเพิ่นก็
โดยโดยน้องเพิ่น ไปหาเออบ่
เอ่อมาพี่ก่อนมาพี่ก่อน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 ขออนุญาตขอเวลาหน่อยนึง
นี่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 
เออ
อ่าตะกี้น่ะเว้านำกันกับทางบ่าวแสนเพิ่นบอกว่า อ่าบ่าวแสนเพิ่นกำลังดำเนินการเนาะในเรื่องผู้บงผู้บ้านไปแบบนี้หั้นนะ
อื
ก็คือได้ยินทางเจ้าบอกว่าเป็นจังได๋ทางในบุงในบ้านเพิ่นโทรมาหาทางเจ้าบ่
ม แม่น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 
เพิ่นว่าจังได
ก็เกี่ยวกับการนั่นย้ายที่อยู่นะแม่นย้ายที่อยู่แต่ว่า
ง่ายเนาะ
ทางอัน ทางในบ้านสนุนเพิ่นก็บ่ฮับแต่ทางนี้เขาก็อนุญาตว่าไปใช้ก็ได้นะ
ทางนี้คือโอเคเลย
เออโอเคแต่แต่ทางบ้านน่ะเขาบ่ฮับ
แล้วแต่
อืม
เพราะว่าก็คือหลายๆคลิปที่เวลาอธิบายออกไปเนาะมันกับเพื่อเขาสิยอมรับคนคนหนึ่งได้มันบ่เป็นเรื่องธรรมดาเนาะแม่นบ่
มันมันมันจะเป็นแบบคืออันนี้คือครอบครัวเฮาเนาะ
แม่น
แม่น
และสิมีคนหนึ่งนี่อยากเข้ามาอยู่ในครอบครัวเฮานี่เฮาก็ขึ้นขึ้นนักเลยเนาะเออขึ้นนักขึ้นนัก
โอ้คือนักแล้วเขาบ่ฮู้ที่ที่มาที่ไปของเขา
อ่า
แม่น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 
นั่นและบ้านนี้
คนมาแต่ทางใดว่าซั่นติ
ถ้ามันเป็นหลายกรณีเนาะกรณีที่หนึ่งนี่เขามีครอบครัวแล้วเขาไปซื้อดินอยู่หั่นได้
อ่า
ซื้อดินแหละเขาก็บ่ทันได้อันอันขออยู่เลยเด้เขาอยู่จนเขาติดชาวบอกชาวบ้านมันยังเขาจึงขอยกย้ายก็ได้ตอนนั้นนะ
โอ้
อันนี้มาจู่ๆสิไปเลยมันบ่ได้นะ
ไปอยู่เลยบ่ได้เนาะ
อ่าแม่นแม่นมันกระทืบคือพวกเขาจักมาแต่ไส
เพิ่นย่านแบบว่าผิดบ้านผ่านเมืองเออย่านย่านคิดดูบ้านเพิ่น
โอ้แม่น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  แม่นแม่น
ทางในบ้านเพิ่นก็คิดถูกได้ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมมันก็คนคนหนึ่งอ่ะมัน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 บ่ได้หับกันง่ายๆพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพิ่นก็ต้องว่าหาที่มาที่ไป
อื
เนาะ
ม
หรือว่ามีเอื้อยอยู่ในหั่นหรือว่ามีมีหยังที่รับรองของเฮาได้พวกนั้นบ่ยาก
โดนๆได้นี่มันอยากลำบากแน่เนาะ
โอ้แบบบ่มีไผเลยบ่มีพี่มีน้องมันยากไป
อย่างอย่างอย่างเก่งก็มีญาติพี่น้องซะเนาะอยู่ทางนั้นเนาะ
แม่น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 
อ่า
แต่ว่าบัดนี้เนี่ยคือเฮาสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้หรือว่าเบิ่ง
ว่าบ่ได้นะ
กะนี่บ้านบ้านของเราเราก็ต้องอยู่นี่
เบิ่งไป เออ
นะกัน
หรือว่าเอาเอาตามสภาพการเลยเนาะ
เออสภาพความเป็นจริงเลยเราเราอยู่ไทยก็ให้เราอยู่หั่นเนาะ
เออ อ่า
เพราะว่าเฮาสิดึงไปหั่นไปนี่มันเป็นไปบ่ได้แล้ว
บ่ได้เนาะเฮาเฮาก็เข้าใจความรู้สึกของทางในบ้านเด้
แม่น เออเฮา แม่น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 เพราะว่าการที่ว่าว่าจะดึงไปนี่ มันยากในบ่อนจุดที่เฮาจะไปอยู่นะ
อืม
ถ้าเขาหับห้องเขาเขาเบิดเลยมันก็ง่ายอยู่
อืม
บัดนี้เขาเจ้าย้านมันเป็นหั้นเป็นนี่มาบัดเอ้ยเป็นญ้อนคือเจ้าแล้วเนาะเออ
แม่นบ่เลย แม่น เออ บางทีหูหน้าบ่ฮู้ใจคนเฮาเนาะแต่ก็ก็บ่ติเพิ่นเนาะทุกคนก็ถือว่าแต่ทางทางในบ้านทางนี้เขาก็อนุญาตได้นะแต่ว่าบ่ไปก็บ่เป็นหยังเพิ่นก็สิให้อยู่นี่เก่า
เออ อืม แม่นๆๆแต่ว่าสิ่งที่แน่ๆคือทางนั้นเพิ่นเพิ่นระวังไว้เนาะทางบ้านทางนั้นระวังไว้เนาะ
เพราะว่าเพิ่นก็รับคือเก่าแหละ เออ แม่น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 
แต่เอาสุดแล้วแต่ความตัดสินใจของทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละ
โดยโดยโดย
แต่ว่าบัดนี้สิออกไปเวียกแม่นบ่นี่
โดยโดยสิออกไปเวียกแล้ว
เอ่อบ่ได้ซะเดี๋ยวทางนี้ก็เดี๋ยวสิพากันอ่าออกไปข้างนอกนั่นคือกัน
โดยกับมื้อหน้าแต่เข้ามาเด้อ
แม
เดี๋ยว่มื้อมาใหม่มื้อใหม่มัน
น
มาใหม่คือเก่า
ค่ำแล้วเพราะว่ามันไกลเนี่ยที่ต้องมาเนาะเออไกลจากคนทงคนทางเนาะ
มันค่ำ <laughs>
โดยโดยอ้าวขอบมุกขอบใจหัวหน้าหลายๆเนาะอ่าโดย
งั้น เออโดย
เออ
โดยโดย
โดยสบายดี
ได้ๆ
เนาะ
สบายดี
อ่าไปไปซั่นเนาะตามนั้นเลยไปซั่นพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี โอเค
เอฟ ซี
ไปซะเฮาก็ได้
เพิ่นขึ้นรถบ่น่ะ
อ่า
เออไปไปซั่นมาโอเคอ้ายโอเคมื้อนพ้อกันมื้อนพ้อกันโดยโดยอ่าเอาพี่น้อง
หมายเฮาก็ไปแล้ว
เอฟ ซี อ่านี่แหละซั่นเนาะอืมมื้อนี้วันนี้ก็ถือว่าเอาเลยจุงน้ำเฮา
เว้ยบ่เสียงน้ำ
เออบ่สินะไป
ตามทางได้บ่
เออ ถือว่า
อ่ะถือกัน
ฮึบ อ๋อตัวอ่าอยู่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอืมอยู่บนอยู่บนเสา อ่า
เนี่ย
ใช่ บ่เซ็น เพิ่นติดรถอยู่บ่
ติดแล้ว
คือบ่หุ่ง หารถเพิ่น โอ้ เอา อ่ามื้อนี้ก็ถือว่าได้ฮู้เรื่องแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ เจ้าจับใจความได้อยู่บ่คำว่าบ่สิเว้าหยัง
ได้เยอะ
เจ้าว่าจังไดเอา
ฮะ
เจ้าว่าจะได้ในความคิดของเจ้า
เออผมคือข่อยก็แบบว่า ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิย้ายแต่กี้เพิ่นว่าสิย้ายไปอยู่บ้าน ประตูโจ้ยบ่
อ่า
แต่ว่าคือทางในบ้านอยู่ทางพุ่นเพิ่นบ่อันหับห้องแล้ว
โอ้
เนาะ แม่นน่ะ
แม่นๆๆ
อ่านะ แต่ว่าอยู่ในบ้านทางนี้นะเพิ่นเอออนุญาตอยู่นะว่าซั่น จากที่ได้ยินทางไอ้หล่าละว่ามานะ
เออ
ทางในเมื่อทางพุ่นเพิ่นบ่รับ ห้องแล้วก็เฮ็ดที่ได้ได้บัดนี้ จำเป็นต้องเอา
บัดทีนี้
อยู่บ่อนนี้แหละ
ก็ฮู้แล้ว ถือว่ามัน เป็นข่าวที่ อ่าบ่ดีปานใด
อืมแม่นๆ
เนาะสำหรับทาง อ่าน้อง
เบียร์
น้องเวย
น้องบุย
อ่าน้องเบียร์ใช่ เอ่อน้องเวย
โทษขออภัยพี่น้องเลยเนาะ
อ่าข่าวร้ายพี่น้องเอ้ยกับกับทางน้องเวยคือทางในบ้าน บ่ฮับเนาะอ่า บ่ฮับบ่ฮับ คุณเนาะป้าโต เออ
ไปเด้อไปเด้อบ๊ายบาย
ไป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 เด้ออ่าไปเอาเลยนะโดยโดยโดย
อ๋อโดนลบ
ล้มปิวเลยเนาะ
พุ่นกี่พุ่น
คุณเอาขึ้นกัน
คือนะ
เออ
เป็นไง
อ๋อได้ได้ได้แป๊บนึง เดี๋ยวคุณบุญชินเอาขึ้นเอง อ่านี่ดิบอกครับ
แป้นแผ่นเดียวพี่น้องสามารถขึ้นไปนอนอยู่หันได้สามเดือนมาแล้ว
มาได้ได้บ่จิต
สามเดือนได้บ่จะได้ไม่แป้นแผ่นเดียวนะ
บ่จิตบ่มีบนอยู่บ่จิตขอนอนอยู่ทางตาราง
นอนอยู่ตารางเนี่ยมัน
ยันงูบ่
ถือว่าเนาะ
ยันตกเลยบ่จิต
ย่านนั่นแหล้วของเราของเรานะไอ้ด่าเรานะมีหลายอย่างหลายแนว ที่เฮาแนมแนมบ่เห็นทางไอ้ด่าเว้าอยู่เด้
อยู่ใช่อยู่รุมนะ
แม่นๆหลายมันเลย
เออ เออแม่นอยู่เลย
เห็นนี่หลาย ได้ยินทางไอ้ด่าเพิ่นเว้านะ
ไปซะเชิญคำเลย ไปไป
บ่ญาติว่าก็
เออย่านนะ
เออแม่นอยู่เอาคุยกันก่อนนี่เนาะถ้าบ่เซ็นยังทันมา
อืม
เอ
เออประมาณนั้น
อฮู้สาเหตุแล้ว
แม่น
คือเป็นหยังน้องเพิ่นจึงขึ้นเทิงบ่นอนรุม เพราะว่าเออหนึ่งมาในในอ่าบ้านเพิ่นเมืองทานบ่คือกันนะ
แม่นๆ
เอ่อมันจะเป็นแบบว่าสิ่งที่แนมบ่เห็น เนาะตัวนี้ก็ได้ ถือว่าเอ้า โอ้เนาะ
ไอ้ที่ไปขึ้นนอนทั้งคน
สุดยอดแท้นี่เนาะ
อย่างน้อยก็ให้มีแป้นจะขาแผ่นเนาะ
อืม
อืม
อย่างน้อยก็ ต่อ
จะชื่อตั้งแต่ปูก็บ่ได้บัดนี้บ่
ไม่ก็ไม่ดอกอยู่ได้แบบนี้เนาะ
เออ ไม่ก็ไม่ดอกอีกบัดนี้
ไปพี่น้องเลยขากลับก็
เออครับเดี๋ยว
รีวิวตามทางคือเก่า
เดี๋ยวรีวิวให้กับเอฟซีได้เบิ่งก่อน
ร่วมกันไปน้ำพี่น้องเลยเนาะ
ก็ต้องหักยอมยอมรับว่ามันมันรู้สึกว่า
บางที
สิปาจังไดล่ะ อ่าญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องบ่มี เนาะ
แม่น
ญาติพี่น้องก็บ่มีพ่อแม่ ก็บ่มี อยู่คนเดียว
ระวังได้ไปถือเรื่องมันตกเลย
อ่า อยู่คนเดียวแบบโลนๆ อ่าทางทางชาวบ้านทางนี้น่ะเออเจ้าอยากไปก็ไปเนาะ
ตกแล้ว แม่
อ่า เจ้าอยากไปก็ไปทางนี้นะบ่ได้ห้ามบ่ได้ว่าแล้วแต่หูคิดปัญญา
อืม
อ่าแล้วแต่ความสามารถซะ แต่ว่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าในเรื่อง อ่าในบ้านเนาะในบ้านทางนั้นน่ะนะ
บ้านสนุบ้าน
บ้านสนุนไซบ้านสนุนไซ
สนุนไซ
เป็นบ่หำห้องเอาแล้วเนาะ
เพิ่นบ่รับห้องอ่าเพิ่น อันนั้นได้เนาะเพิ่นก็ระวังคือกันย่านผิดบ้านพันเมืองเพิ่น
บ่ฮู้ว่าคนเป็นจังไดมาจังใดติ
อ่า สมมุติว่าเออ อ่าได้ อันน่ะไปอยู่แล้ว บางทีบางทีมันเป็นหันเป็นหนีน้ำลูกบ้านเพิ่น
ปัญหาตามมาน้ำหลังคือว่า
อ่า อันนั้นก็เป็นย้อนสาเหตุแบบนั้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นจึง อ่าบ่รับก็ได้ หรือว่าเจ้ามีครอบครัวเนาะ ถ้ามีครอบครัวคนใดจึงไปอยู่ได้เนาะ
แม่ อืม
อ่าถ้ามีครอบครัว แต่เขาจะไปแบบโดนๆไปแบบนี้แบบเออจ้านยันเพิ่นบ่รับห้องมั้ง
อืม
นี่ก็เป็น อ่าจุดประสงค์อีกของทาง อันน่ะในบ้านเพิ่นซะ
แม่น
เนาะทางเฮาอีก
มีไม่ซีว่าคือวิ่งไม่ผ่า
<laughs> แจ้งบ่บ่ครับ
แดดเนาะ
เหลื่อมได้หาเนาะพี่หากวยมาทางเฮาอีกก็ได้เออ นี่ก็ได้เนาะ
ที่พ่อเพิ่นน้องเพิ่นสวนทางเด้อจ้ะ
อ่าเนาะ ถือว่าสุดโหดพี่น้องเอ้ยเนาะหนทางก็ได้ แท้ดีแล้วก็น้องเพิ่นก็สุดโหดคือกันพี่น้องเอ้ย
เนาะ
อ่า
โหดกว่าเฮาอีกขึ้นนอนอยู่น้ำเครือ
<laughs> แม่นแม่น เพิ่นนอนอยู่เครือ
ทาซาน
ทางมันตันเลยดิว่าซั่นได้ อ่ามันตันแล้ว
นอนอยู่ลุ่มก็บ่ได้บ่ซั่นติ
อ่า อืม หลายอย่างหลายแนวที่ เอฟ ซี ยัง
บู
เอ่อบ่ฮู้แน่
บ่เห็นนี่
อ่าคำสินอนอยู่รุมบัดย่านแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
แต่ได้ยินน้องคนนั้นเคยนอนอยู่ได้เนาะ
อ่า เอ่อ
จุไฟ
จูไผต้องจูไผได้เนาะ
อืมจุไฟ
แต่มันสิหน่อยนักกันแหละ มันก็ระวังก่อนดีแล้วมันนะ
อืม
ปล่อยไปตามดินตามหญ้าไปเป็นย่านไปซะว่าซั่น คือเห็นสิแล้วนี่บ้านอยู่บ้านคนแต่ว่า อ่าปุก
เป็นป่าเป็นดอนไป
อ่าปุกไปตามป่าตามดอนกว่า นะบ่จิตมาคนเดียวบ่จิตบ่กล้าได้นี่ แต่สิมาแต่ครับเฮาสองสามคนนี่ก็ยังบ่อยากมาปานใดเด้นี่
แม่นนะ
อ่าเราต้องมาพร้อมกันกับเออ บ่าวแซนก็ได้เนาะอ่าบ่าวต้าก็ได้เออจักสองคันรถก็ใครแน่ได้ล่ะ
โบต้าเพิ่นเดินหน้าก่อนเลยพี่น้องเพิ่นกลับแล้ว
บ่าวต้าเพิ่นไปนอนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่เดี๋ยวเฮา อ่าสินอนคืนหนึงเนาะ
แม่น
นอนคืนหนึงแล้วก็สิ
ตอนแรกก็พากันมื้อหน้ากลับแล้วล่ะ
อ่า แม่นๆๆตอนแลงสิพากันไว้นะครับ เมื่อบ่ได้ อ่านั่นดอกเดี๋ยวเฮาลองลองฟังเบิ่ง ก่อนเนาะบ่คำบ่เสียงนา
แม่นแม่นแม่น
แม่นแม่น
อ่าเราฟังเบิ่งก่อน อ่าหรือว่าคือเฮาเว้าแน่แหละถ้าหากว่า
ทางใดจิตชื่อบ่
จังว่าลองเบิ่งก่อน
หึ
<laughs> ถ้าหากว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยๆก็
ทางนี้นะฮะรถ
นี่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 
อ่ามาคือ
นี่ได้
อ่า
เก่าพี่น้องเอ้ย
นี่ครัวนี่มันเนาะ
บ่นี่นี่
มันบ่แม่นนี่
ผ่อนบ่ตาเพิ่นจอดเฮาท่าเฮา
อ่าถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้ช่วยหรือว่าให้เป็น สะพานบุญให้ก็มาคือเก่าเพราะว่าเป็นหยังคือเว้าแบบนั้นหนึ่งมาเกิดจากความเป็นจริงของทางน้องเพิ่นคือ อ่าน้องเพิ่นบ่มีผู้ใดเนาะ อ่า ลำบาก ลำบากบ่มีพ่อกับแม่ คำเว้าคำจาบางสิ่งบางอย่างก็เออ อ่าตามสภาพการของน้องเพิ่นเองเลยว่าซั่นน่ะนะ อ่าพูดมึงแน่ป่าไม้นะ อ่ามีแต่ป่าไม้มีแต่ป่าตอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพื่อออกไปฮอดทางใหญ่เนาะ
หนทางใหญ่
บ่ได้ธรรมดาอีหลีเด้อพี่น้อง
อ่า มีแต่เห็นทั้งนาบลาเพิ่นบอกว่าเออ อ่าว่าเพิ่นอยู่แบบใดก็อยู่แบบนั้นคือว่าหั่นแหละ อ่าอิงตามอ่าสภาพความเป็นจริงเนาะ บ่ล่ะนี่ก็บ่จิตเองก็ครั้งแรกนะ ที่จะที่เห็นเพิ่นแล้วก็เออที่ได้ไทย
เพิ่นเป็นคนบ้านไหนบ่จิ
เพิ่น อ่าเป็นเมืองเมืองชนแน่เนาะบ่าวหล่าหยังก็สายบุญคุณธรรมบ่ อ่าชื่อชื่อช่องเพิ่นน่ะนะเออ
อืม
บ่าวดาสายบุญ คุณธรรม แล้วก็บ่าวไซเขต เมืองชนบ่
อืม
บ่แม่นว่าถิ่นเมืองชนบ่
มาสัญญา
บ่สัญญาบ่
มาสัญญา
เออ เอาเอา เอา <laughs> บอกไปมากๆขึ้นจาก นั่นน้ำพี่น้องเลยเนาะโอ้ย อ่าเบิ่งไปนี่แหละ
เมืองซน
ว่ายามมัน ยามมันติดจันให้น้องเพิ่นติดจันให้กินบ่เนาะ
อืม
บ่มีหยังเลยจ้ะไปกินน้ำน่ะ
เออ
ชมอยู่บ่เลยติ
เออ
ว่าถึงจังก็ถึงสีด้านเยอะไม่หล่นเลย
เออ
ไม่หล่นหักอยู่เลย
เออ
ไม่ไม่บ่สูง
อืม
เนาะ
เบิ่งเด้อบ่แสนตามหลังเฮามาอยู่บ่เลย
น่าจะนะน่าจะน่าจะบ่คิดว่าน่าจะจื้ออยู่แล้วว่าเนาะว่าซั่นนะ
อ่าอ่า แม่นจริง
ก่อนมาก่อนลองลองลองเบิ่งก่อน
นี่ขัวมือเด้อบัดนี้เด้อ
เออเขาบอกไหม
อืม
อย่าพอบอกอย่าพอบอก
เอาเถอะเอา ก็รู้สึกว่าหิวข้าวแล้วเนาะ
เออ
เริ่มค่ำแลงแล้วพี่น้องเอ้ย
เขาสิไปต้มมาม่าใส่มัน
มาเพื่อนภาษาจุ้ย
อ่า
อย่างยังยังสิอัปเดตเสาเราอยู่ได้น่ะ
โอ้โห เออ
เออยังจะอัปเดตเสาเฮือนเสาซานเราอยู่ อ่า ไปน้ำกัน
นี่มีแต่ถ่ายคลิปไว้สิล่ะพี่น้องมันลงคลิปบ่ได้
แม่ลงคลิปบ่ได้ลงคลิปบ่ได้พุ่นนะถ้าปล่อย
ออกนอกพุ่นแล้ว
ปล่อยพุ่นแหละปล่อยอยู่นะ อ่าบนมีสัญญาณพุ่นแหละจากเป็นแม่เบาเสียงหน้า โอ้โหขับรถออกมาสักพักหนึงนี่ได้นี่ยังบ่ทันได้กันนะฮอดทางใหญ่ อืม
แบตมันนี่ก็สู่ชีวิตแห้งนี่พี่น้องเนาะเจอยี่สิบเปอร์เซ็นต์เจอยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอ่อ เชื่อเปอร์เซ็นต์บ่แบบบ่เชียงหน้า
แม่น
นี่เนาะ
เจอยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็ต้องค่อยๆ
ลองไปถ่ายประตูจอยก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องเนาะ
เอ่อ เอ่อเอาไป
มาถ่ายเราเนี่ยก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แบตสู่ชีวิตอ่า
สู่ชีวิต แห้งดีเลย
ไปนำกัน
ให้บ่แสนก็เป็นสุด
นี่บ่เห็นในใดเนาะ
เออข่อยไปแนมกล้องข่อยเนาะพูดข้างหน้าพูด
อ่า
ข่อยไปแนมกล้องหน้าเลย
เนี่ยบ่ใช่ อ่า อันนี้คือพอดีได้แหละพี่น้องเบิ่งไว้นำกันเนาะเว้าเรื่องราวของน้องเพิ่นไปนำ
บ่ได้เบิ่งเว้ย
เป็นแนวนั้นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เพื่อนเราหั่นนะชื่อเจ้าไปเบิ่งได้แล้ววะ
เห็นอยู่ไปเบิ่ง
เริ่มแล้ว เริ่มแต่เช้ากันเลยแล้ว
ข่อยยังเต็กเด้
มีแต่เสาเนาะ
แขนโปกไปข่อย
ตัวที่ทางก็เป็น
เนาะโอ้ยบ่คำตกแล้วนี่ขึ้นไปเห็นแล้ว
เห็นเจ้าเห็นบ่
เออ เนาะ จนสิตก
บ่ตาเพิ่นว่าข่อยเฮ็ดเอาเพิ่นว่าช้างเฮ็ดเอาแขนจะโปกเนาะบ่นะ
เออ จนสิตกคนน่ะเครือแล้วเครือบ่เนาะอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่เชิญสิขึ้นเทิงพุ่นน่ะ
เชิญสิขึ้นเทิง
นั่นแหละจังว่าน่ะ
โอ้ยเนาะว่า เออ เออเอาเบิ่งไปเบิ่งไปนำกัน เอฟ ซี เนาะ อ่า
มามาถึงนะพี่น้องแต่ยังไม่ได้ขึ้นเทิง
แต่ว่า
ทางบ่อหน้าเนาะ
โอ้ยคือบ่ขึ้นเนาะ บ่ได้มื้ออื่นก่อน
เอามื้ออื่นคันว่าเขามาก็จังขึ้นไป
เออแต่ว่า
เพราะว่า
นี่ดิแม่นบ่น่ะ บ่แม่นเนาะ
แม่ น้องเพิ่นนะ
อืม บ่แม่น
แม่นก็ลัดแล้วบ่เนาะ เออ
มันมีหลายเส้นหลายทางเนาะ
อะไร อ๋อ
ขวามือ ขวามือขวามือ อืม
โอ้ เนาะ
แม่นบ่
อืม
มั่นใจนะบ่ครับ
แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ
โอ้แม่นอยู่
ได้เอา
โอ้ได้แล้วบ่
อ่า
ยัง
อ่า
สิบหกสิบเจ็ด
ไปเรื่อยไปเรื่อยก่อนไปเรื่อยก่อน
ไปเรื่อยป่ะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ปอดไปเด้อ
เอาถือว่า ขอแสดงความ เสียใจเนาะ
ในครอบครัว
กับ
กับน้องเพิ่นนั่นแหละ
อ่า
เนาะ
ครอบครัวเองดิ
น้องเพิ่นเองนะ น้องเพิ่นก็อยากไปอยู่ แต่ว่าไปบ่ได้ เนื่องจากว่า อ่าในบ้านเพิ่นบ่รับเนาะเพิ่นก็ได้บ่
เออมันก็สุดอยู่กับในบ้านเพิ่นแหล้วเนาะ
บ่ บ่เอา แม่
ตกลงแนวใด
ได้จังว่าจังว่าโอ้ยว่า อันนี้ก็ถือว่าเบิ่งไปนำกันพี่น้องเอ้ย
เหลือบเลยพี่น้อง
เออแต่ว่าคือบ่จิตบ่บ่บ่เบิ่งอันนั้นอยู่บ่บ่เสียนได้เจ้าเบิ่งช่องบ่แสนอยู่บ่
ฮะ
หรือว่าช่องทีมงานเพิ่น มี เอฟ ซี เพิ่นติดตามเบิ่งหลายอยู่บ่ของเพิ่น
หลายอยู่
คือออนไลน์อยู่นะ
หลายอยู่บ่ อ่าเอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งไปนำกันเนาะนี่คือวิถีชีวิตของน้องๆเพิ่น มื้อนี้ได้มาฮอดมาถึงแล้วก็บ่จักความเว้าบ่จักความอธิบาย
เอฟ
อ่าไว้
ซี พิจารณาเบิ่งเอง
ตัดสินใจพิจารณาเอาเนาะ
นี่
อ่าพิจารณาเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามา
แม่น
เนาะ
แม่น
อ่าคอมเมนต์กันเข้ามาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อ่าว่า สิเป็นจังไดเนาะ เออ นี่ก็บ่จิเองก็ อ่าบอกได้ตามตรงว่าโอ้เนาะสุดแต่เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยพ่อแม่ก็บ่มีแหละ อาศัยไปพึ่งผู้ใด ญาติพี่น้องผู้ใหญ่ตาใหญ่ ก็บ่มี อ่าผู้เดียวโดดๆขอกินเนาะคำใส่นอนหั่น คือว่าหั่นแหละ ได้เบิ่งเห็นแล้วก็โอ้ย เอาสู้ๆสู้ๆซั่น ไปซั่นเนาะสิได้ขอตัว จบคลิปก่อน
จบคลิปกันเนาะ
อ่าก็ฮอดทาง
ออกแล้วพี่น้อง
อ่าทางใหญ่แต่ว่าบ่แม่นใหญ่อันนั้นเด้ อ่ายังสิได้หนทางยากอีกอยู่ แต่ว่าก็เดี๋ยวสิค่อยขับไปเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ไปสัน เอฟ ซี ทุกท่าน ขอขอบคุณคุณหลายๆเด้อคอมเมนต์กันเข้ามาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการ อ่าขอกล่าวคำว่า สบายด
สบายีด
สบายดี
ี
เอาบ่เสียนะ
สบายดีสบายดี
โดยโดย อ่ะเนาะ